ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้พบกับนิทานกฎแห่งกรรมเช่นเคยค่ะ ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมที่เราจะนำมาเสนอคุณผู้ฟังและน้องๆฟังวันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวของ คำว่าบุญหล่นทับ ค่ะแต่ทว่า มันเป็นกรรมต่างหาก ที่ได้หล่นทับ บุคคลผู้นี้ ลองฟังเรื่องราวของนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้ดูนะคะ เบิกมาแล้ว ใช่ใช่ เงินสองแสนอยู่ในถุงนี่แหละ ลูกฉันน่ะ จะได้รับอิสรภาพวันนี้แล้ว ฉันตื่นเต้นจริงๆเลยนะ ที่จะได้กอดลูกสักที อ๋อฉันมาแท็กซี่ ไม่มีใครรู้หรอกนะ ใช่งั้นเดี๋ยวเจอกันที่ศาลนะ เสียงผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหลังพูดโทรศัพท์ ด้วยเสียงกระซิบกระซาบ แต่มันก็ไม่พ้นไปจากหูเรดาร์ของเลิศ เขากำลังอยากรู้อยู่พอดีว่า ผู้หญิงที่มีใบหน้าที่ทุกข์เช่นนี้ ดวงตาโศกเช่นนี้ นับตั้งแต่เธอโบกรถ แล้วก็ชะโงกหน้าเข้ามาถาม เลิศก็สงสัยแล้วว่า เธอจะไปไหน หรือว่าทำอะไรกันแน่ ด้วยข้าวของที่พรุงพรังหอบขึ้นมาบนรถนั้น ประหนึ่งว่า กำลังจะเอาไปเยี่ยมคนในคุกหรือว่าโรงพยาบาล สัญชาตญาณ ได้บอกกับเขาว่า มันก็ไม่ต่างจากที่เขาคิดนั้นแน่ๆเลิศ ขับรถแท็กซี่ ได้เหลือบตามองดูถุงผ้าใบสีดำนั้นทางกระจกมองหลัง มันเป็นระยะในถุงที่โป่งนูนนั้น มันคงจะเป็นถุงใส่เงิน ที่เขาได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดถึงเมื่อตะกี้นี้ ค่าประกันตัวสองแสนบาท เงินตั้งสองแสนบาท เพื่อแลกอิสรภาพให้กับใครคนหนึ่ง ให้ออกจากกรงขัง เพื่อมามีชีวิตปกติได้ที่คงสำคัญมากสำหรับครอบครัวของเธอ เขาคิดว่า ค่าของคนคนนั้น กับค่าของเงิน คงจะสำคัญพอๆกัน เขาถึงได้มีการกำหนดไว้ด้วยจำนวนเงินสูงลิ่วเช่นนั้น หากเขาต้องเอาเงินไปไถ่อิสรภาพให้ใครสักคนหนึ่ง ในเวลานี้ อย่าว่าแต่สองแสนบาทเลย เงินแค่สองพันบาท เลิศกับเมีย จะมีปัญญาหามาได้หรือเปล่า เขาก็ยังสงสัย ชีวิตที่นี่ ยากแค้นแสนเข็ญเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำ ซ้ำเพื่อนฝูงคนรู้จัก ที่ล้วนแล้วมีฐานะทางการเงินและทางสังคมไม่แตกต่างจากกันเลย ไม่มีใครให้พึ่งพาเลยสักคนเดียว สองแสนบาท เลิศคิด แล้วก็กะเกงความคิด เขาวนเวียนอยู่แต่กับเงินจำนวนนี้ ในระหว่างที่ขับรถไปพลาง เหลือบดูถุงเงิน แล้วก็สังเกตสังกาผู้หญิงคนนั้นไปพลาง เขานึกไม่ออกว่า ถ้าได้เอาเงินในถุงนั้น มาวางกองตรงหน้า ปริมาณของมันจะมากมายแค่ไหน และค่าของมันจะมากมายมหาศาลขนาดไหน สำหรับเขากับเมีย ถ้าเขาได้เป็นเจ้าของ หรือเพียงแต่ได้เห็น เมียเขาอาจจะเป็นลมล้มพับไปเลยก็เป็นได้ สองแสนบาท เงินจำนวนนั้นยังดังก้องอยู่ในหูเขาอยู่ตลอดเวลา ที่มือของเขาจับพวงมาลัยรถ สายตาก็จับจ้องไปที่ถนนข้างหน้า แล้วก็คอยเหลือบดูผู้โดยสารที่อยู่เบาะหลังเป็นระยะระยะดังเคย ผู้หญิงคนนั้น พอได้วางสายโทรศัพท์แล้ว เธอซับน้ำตาบ้าง เหม่อมองไกลไปข้างนอกบ้าง เหลือบดูนาฬิกาข้อมือบ้าง เรื่องทุกข์ร้อนในใจของเธอ คงกัดกินความสุขของผู้หญิงคนนี้ไปเสียสิ้นเป็นแน่ ขณะที่ได้เหลือบมองไป เขาก็ได้วาดฝันไปเรื่อยๆว่า ถ้าได้เป็นเจ้าของ เขาจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เงินสองแสนบาท เขาคงจะหาที่ไหนเป็นที่ไกลๆสำหรับพักพิงสักแห่ง สิ้นสุดกันทีกับการต้องสัญจรเร่ร่อนไม่มีหลักแหล่ง แล้วก็กินอยู่อดๆอยากๆอย่างเคยเป็น หากเขาได้เป็นเจ้าของเงิน เขาจะเช่าบ้านหลังเล็กๆสักหลัง แบ่งเงินสักส่วนมาทำทุนทำมาหากิน เขาจะค้าขายอะไรดีๆ ที่ทำให้เขากับเมียไม่ต้องลำบากทางกายนัก แล้วก็เอาเงินบางส่วนไว้เก็บเป็นหลักประกัน เผื่อมีลูก เผื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ในชีวิตมีเพียงแค่นี้เองที่เขาต้องการ และเงินสองแสนบาท มันก็คงบันดาลให้เขาได้ดังใจอยากเป็นแน่ แต่เขาจะหาที่ไหนกันได้เล่า บุญมันคงไม่หล่นทับเขากับเมียเป็นแน่ การจะถูกหวยรวยเบอร์นั้น มันช่างไกลเกินฝันเหลือเกิน ชาตินี้จะมีไหมนะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต เลิศคิดเช่นนั้น เลิศ ได้เหลือบตาดูถุงใส่เงินนั้นอีกครั้ง แล้วก็ไม่อาจถอนสายตาไปจากมันได้ รถติดไฟแดงที่สี่แยกนี้ ตอนนี้มันช่างน่าเบื่อ เขาได้ผ่านมันมานับครั้งไม่ถ้วน ในแต่ละครั้งที่ผ่านตรงจุดนี้เมื่อไหร่ เขาก็มักระอา แล้วก็คอยฟุ้งฝัน ถึงวันที่เขากับเมีย จะได้ออกจากเมืองหลวงนี้ ไปอยู่ที่ไหนไกลๆ พร้อมกับเงินก้อนใหญ่สักที เสียงโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงคนนั้น มันได้หวีดดังขึ้น ทำให้เลิศ และก็เธอพากันสะดุ้ง อะไรนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เออเออ รถติดที่สี่แยกนี่แหละ อ้าวแล้วเธออยู่ตรงไหนล่ะ เห็นละเห็นละ อยู่ถัดไปสามคันเอง จะให้ลงไปด้วยกันเลยเหรอ จะทันหรือไงเธอ ติดไฟแดงนานแน่นะ ได้ได้ งั้นเดี๋ยวนะ ฉันจะจ่ายเงินเขาก่อน เสียงผู้หญิงคนนั้นพูดโทรศัพท์แล้วก็ลุกลี้ลุกลนเปิดกระเป๋าสตางค์ เท่าไหร่นะโชเฟอร์ขอฉันลงที่นี่แล้วกันนะ รถพี่สาวฉันน่ะอยู่ข้างหลังนี่เอง เธอได้ชะโงกมาดูมิเตอร์แล้วก็ดึงแบงค์ร้อยออกมาสองใบ ร้อยสามสิบ อ้าวไม่มีเศษด้วย ตายแล้วไฟเขียวแล้วสิคุณ เลิศเร่ง พลางทำทีควักล้วงหาเงินทอนจ้าละวัน เขารู้ในห้วงเวลาฉุกละหุกเช่นนี้ พวกผู้โดยสารที่เร่งรีบ มักจำเป็นจะต้องทิ้งเศษเงินเล็กๆน้อยๆ เอาไว้ให้เขากับเมียได้พอซื้ออะไรกินนิดๆหน่อยๆเป็นบางมื้อบางคราวเสมอ สิบ ยี่สิบหรือแม้แต่หนึ่งถึงสองบาท สำหรับคนจนแล้วมันมีความหมายทั้งนั้นแหละ มีใบห้าสิบใบเดียวเอง เขาได้ยื่นใบห้าสิบยับยุยี่ให้เธอดู ทั้งๆที่มีแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหรียญสิบอีกหลายเหรียญในกระเป๋าสตางค์ แต่เรื่องอะไรจะทอนให้ครบ ทอนให้ก็โง่ ของแบบนี้มันต้องรู้จักหาช่องทาง อยู่กรุงเทพ ไม่รู้จักทางหากิน ไม่รู้จักเอาตัวรอด ก็หิวท้องกิ่วอดตายกันพอดี รถคันข้างหน้าขยับไปแล้ว คันข้างหลังเขาบีบแตรเสียงดังลั่น ก็ได้ก็ได้ เธอตอบกระแทกคว้าใบห้าสิบนั้นอย่างเร็วแล้วก็รีบผลุนพลันเปิดประตูรถออกไป จนเกือบจะโดนรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งแทรกมาระหว่างช่องชนเอา เธอกระโดดหลบแล้วก็รีบหาทางเอาตัวรอด และก็คงกำลังมองหารถคันที่เธอจะไปโดยสารต่อด้วย แต่อะไรบางอย่างหนึ่ง มันทำให้เลิศรู้สึกแปลกๆขณะที่เขามองไปที่เธอแล้ว เอ๊ะ ในหอบของผู้หญิงคนนั้น ในอ้อมแขนของเธอ ไม่มีถุงผ้าสีดำน่ะ เร็วเท่าความคิด เลิศมองไปที่เบาะหลัง แล้วก็ก็เห็นว่า ถุงสีดำนั่น มันยังกองอยู่กับพื้นเบาะนั่นเอง สองแสนบาทเชียวนะ ทั้งเนื้อทั้งตัวของโชเฟอร์แท็กซี่คนยากนั้นสั่นระทึก เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ยินดีปรีดา เท้าเขากดเหยียบคันเร่งออกรถด้วยความรวดเร็ว จนแทบจะกระแทกชนคันข้างหน้า และแม้จะออกตัวไวขนาดไหน เขาก็ยังทันได้เห็นผู้หญิงคนนั้นกรีดร้อง ยืนกระทืบเท้าชี้ไม้ชี้มือมาที่รถของเขา ราวกับคนบ้า ใบหน้าบิดเบี้ยวของเธอนั้น ยังได้ติดอยู่ในใจเขานานหลายปี นับตั้งแต่นั้นมา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับติดปีก ที่สุด เลิศกับเมีย ก็สามารถหลุดออกจากวงล้อมของกรุงเทพไปได้อย่างมหัศจรรย์ เงินสองแสนบาท ที่เลิศ ได้เชิดของผู้หญิงคนนั้นมา ในคราวนั้น มันทำให้เขากับเมีย ได้มีชีวิตอย่างที่เขาได้ฝันไว้ ในตำบลเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดไกลปืนเที่ยง ใกล้ชายแดนแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ได้เช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่โต แต่มันก็สุขสบายกว่าที่เคยอยู่ในกรุงเทพแน่นอน สองคนผัวเมีย เริ่มก่อร่างสร้างตัวด้วยเงินที่ได้มา จากการเปิดร้านขายของชำเล็กๆซึ่งมันทำกำไรให้ไม่มากเท่าไหร่ในช่วงแรก แต่พอในปีต่อๆมา ข้าวของที่นำมาขายก็เริ่มทวีจำนวนขึ้น ตามจำนวนของผู้คนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในตำบลนี้มากขึ้น จากร้านเล็กๆคูหาเดียว จนบัดนี้ทั้งคู่ก็ได้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็มีลูกเล็กๆอีกสองคน เลิศ ได้มีชีวิตที่พรั่งพร้อม มีวันชื่นคืนสุขกับลูกแล้วก็เมียอย่างน่าอัศจรรย์ เขานึกไม่ออกเลยว่า ถ้าหากไม่มีเงินก้อนนั้น ถ้าเขาไม่ตัดสินใจทำแบบนั้น เขาจะได้มีความสุขแบบนี้หรือเปล่า ตลอดเวลาเป็นสิบปีที่ผ่านมานั้น ไม่มีอะไรในหัวของเลิศสักแวบเดียวที่ว่า เขาคิดจะเอาเงินไปคืนผู้หญิงคนนั้น ไม่มีแม้แต่แวบเดียว ที่จะนึกสงสาร เห็นใจผู้หญิงคนนั้นเลย อนิจจา เลิศไม่ได้นึกสักนิดว่า ถ้าหากในทางกลับกันแล้ว เป็นตัวของเขาเองที่เป็นคนเดือดร้อนเพราะว่าถูกเชิดเงินหนีไปต่อหน้าต่อตา ชีวิตของเขา จะเป็นไปในรูปแบบไหน เขาไม่เคยบอกเมียถึงที่มาที่ไปของเงินก้อนนี้เลย นอกจากบอกแต่ว่า บุญหล่นทับ ส่วนเมียของเขา ก็ฉลาดพอที่จะไม่ซักไซ้ไล่เลียง ในเมื่อเธอได้มอบชีวิตของตัวเองให้อยู่ภายใต้การนำทางของเขาแล้ว เธอก็ยอมเป็นช้างเท้าหลังที่ดี ก้มหน้าก้มตาตามเข้าไป โดยไม่ปริปากให้เกิดเรื่องใดๆที่จะต้องแค้นเคืองใจต่อกัน สำหรับเธอแล้ว ความสุขของคนในครอบครัวย่อมสำคัญที่สุด เพราะว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอ เมียของเลิศ รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเงินก้อนนั้น ก็ด้วยบุญหล่นทับก้อนนั้นแหละ ทำให้ทั้งคู่มามีชีวิตใหม่ ทำให้พวกตนลืมตาอ้าปากได้ เด็กๆก็ได้รับการเลี้ยงดูแล้วก็เติบโตมาอย่างมีคุณภาพก็ด้วยเงินก้อนนั้น ดังนั้น ถูกแล้ว ที่พวกเขาจะเรียกมันเป็นเช่นนั้นว่าบุญหล่นทับ มันจะเป็นอะไรอื่นไปได้อย่างไร นอกจากบุญหล่นทับ วันชื่นคืนสุข ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เงินที่พวกเขามีแต่แรกนั้นณวันนี้ มันก็ได้พอกพูนขึ้นตามผลกำไรที่ได้มา เงินทองไหลมาเทมา ราวกับเสกสั่งได้ ชื่อเสียงของเลิศกับเมีย เป็นที่รู้จักไปในหลายตำบล และเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นชื่อเสียงนี้ เพราะว่าทั้งคู่ต่างเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามมาแล้ว แล้วก็ไม่เคยเอ่ยให้ใครฟังถึงชีวิตแต่หนหลัง เมื่อครั้งยังมีชีวิตที่ยากลำบากในเมืองกรุง จนพากันมาตั้งหลักแหล่งถึงที่นี่ ไม่แปลก ที่ชื่อเสียงและก็ความสุขของพวกเขานี้ แว่วไปถึงหูเหล่าร้ายจนได้ พวกโจรชายแดนซึ่งอยู่เหนือกฎหมาย ไม่ว่าจะของประเทศไหน พากันหูผึ่ง เมื่อรู้เรื่องราวของเศรษฐีเลิศ ความมีเงินของคู่ผัวตัวเมีย ที่รวยที่สุดในตำบลนี้ มันช่างยั่วยวนกิเลสของพวกมันอย่างเอกอุ พวกมันได้ฟังถึงความสุข ความรัก ที่คนในครอบครัวนี้ มีให้กัน จนแทบสำลักนั้นแล้ว มันก็ได้เอาเงื่อนไขเหล่านั้นแหละมาตั้งไว้เป็นค่าหัวอันดับแรก เพื่อไถ่ชีวิตลูกชายของเศรษฐีเลิศ เจ้าของร้านชำ กับเมีย ผู้คน ยิ่งรักกันมากเท่าไหร่ ค่าหัวก็ย่อมสูงเป็นธรรมดา ในวันหนึ่ง ข่าวเรื่องลูกชายของเฒ่าแก่ร้านขายของชำที่มีชื่อว่าเลิศ ก็ได้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน ที่เกิดขึ้นในวงแคบๆเฉพาะคนที่รู้จักแล้วก็สนิทกับครอบครัวนี้ดีเท่านั้น เมียของเลิศเป็นลมแล้วเป็นลมอีก ในขณะที่เลิศ หรือว่าเฒ่าแก่ผู้มั่งคั่งในตำบลตกใจแล้วก็เสียขวัญ จนแทบทรงกายไม่อยู่ เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่มีลูกชายคนโต ครอบครัวจะเป็นครอบครัวต่อไปได้ยังไง ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปเช่นนี้ โจรมันติดต่อมาถึงเลิศ พร้อมเอ่ยขอค่าหัวลูกชายคนโตของเฒ่าแก่ ห้าล้านบาท เงินสดจำนวนนั้นมันเท่ากับทรัพย์สินทั้งหมดของเฒ่าแก่ที่มีในตอนนี้เสียอีก ที่สุด เขาก็ได้วิ่งเต้นเอาที่บ้านไปจำนอง เขายอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะไถ่ลูกชายคืนมาให้ได้ แล้วเขาก็ไม่กล้าไปบอกตำรวจ ตามคำขู่ของพวกเหล่าร้ายที่ว่า พวกมันจะฆ่าลูกของเขาซะ ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูตำรวจ เพราะว่าพวกมันไม่อยากตกเป็นข่าว แล้วก็ถูกกวาดล้างไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ว่าจากประเทศใดทั้งสิ้น เศรษฐีเลิศได้รวบรวมเงินได้จำนวนห้าล้านบาทในเวลาไม่นานนัก เขาได้ถอนเงินสดมาจากทุกแหล่ง ทั้งหยิบยืม ทั้งจำนอง ทั้งยอมทุกอย่างทุกสิ่ง เพื่อให้ได้เงินก้อนนี้มาไถ่ลูกคืนจากคนพวกนั้น ในขณะนั้น เขากำลังนั่งนับเงินจำนวนห้าล้านบาท ช่วยกันกับเมีย เพื่อที่จะเอาไปไถ่ชีวิตลูกชายคืนมา จากพวกเหล่าร้ายนั่นเอง เลิศถึงกับสะอึก เมื่อนึกขึ้นได้ว่า ครั้งหนึ่ง เขากับเมียก็ช่วยกันนับเงินกองโตที่สุดในชีวิตด้วยกัน แต่มันเป็นคนละอารมณ์กัน ครั้งนั้น ทั้งคู่มีแต่ความชื่นมื่น เงินสองแสนบาทกองโตนั้น มันได้สร้างความเบิกบานใจเป็นที่สุดให้แก่คนทั้งคู่ ความหวัง ความฝัน ความฝันอันเรืองรองนั้น มันได้โผล่สว่างไสวท่ามกลางกองเงินนั่นเอง พี่ ฉันนึกไปถึงวันนั้นน่ะ จู่ๆ เมียของเขาก็พูดขึ้นมา และไม่น่าเชื่อเลยว่า ขณะนี้ทั้งคู่กำลังนึกถึงเรื่องเดียวกันอยู่ เงินสองแสนบาทในวันนั้น กับเงินห้าล้านบาทในวันนี้ มันมีค่าพอๆกันเลยนะ พี่ว่าไหม เลิศได้ตอบคำถามเมียอยู่ในใจ เขารู้ดีว่า วันนั้นเงินสองแสนบาทมีค่าที่สุด แต่วันนี้เงินห้าล้านบาทก็มีค่าที่สุดสำหรับพวกเขาพอๆกัน แต่วันนี้ นาทีนี้ ลูกสำคัญยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆที่พวกเขามีทั้งหมด พี่ต้องช่วยลูกเรากลับมาให้ได้นะ แล้วเมียของเขาก็เริ่มร้องไห้ ลูกเป็นชีวิตของเรา พี่จะต้องเอาลูกกลับคืนมาให้ได้ เงินทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายเราก็หาเอาใหม่ได้นะ วางใจเถอะ พี่เชื่อว่าพวกมันจะต้องปล่อยลูกเราออกมาแน่นอน ถ้ามันได้เงินไปแล้ว พี่เลิศ ลูกเรานะ่ะมีคนเดียวเท่านั้น เงินทองนั้นน่ะ บทเราจะได้มา ข้างบนท่านประทานให้เราอยู่แล้ว ฉันไม่กลัวลำบากหรอกพี่ เพราะเราน่ะโชคดี เราทำดี ก็จะมีบุญหล่นทับอย่างที่พี่บอก เลิศใจหายวาบ เมื่อความทรงจำมันได้ผุดวาบมาบอกเขาว่า ในตอนนั้น ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะนำเงินสองแสนบาท ไปประกันตัวลูกชายของเธอออกจากกรงขังเช่นกัน ตายละ แล้วเขาก็ชิงเอาเงินจำนวนนั้นมาซะ เงินที่เขาบอกกับเมียว่ามันเป็นบุญหล่นทับก้อนนั้นแหละ เขาเอามาเสวยสุขกันที่นี่ แล้วบัดนี้ ครอบครัวนั้นจะเป็นเช่นไร เลิศนึกไปถึงว่า ในตอนนี้ ถ้าใครมาแย่งชิงเงินจำนวนห้าล้านบาทนี้ไปจากเขาซะ ชีวิตลูกของเขาก็คงจะจบสิ้นแต่เพียงเท่านี้ ลูกไม่มีวันจะได้กลับมาบ้านมาหาเขาอีก ถ้าเขาไม่มีเงินห้าล้านบาทนี้ ตายแล้ว เลิศอุทาน ใบหน้าเขาซีดเผือด เขาเพิ่งรู้ สำนึกรู้ผิดชอบชั่วดี เพิ่งปรากฏอยู่ในใจเขา ณ ห้วงเวลานี้เอง อะไรพี่ อะไรพี่เลิศ พี่บอกฉันนะ พี่เป็นอะไร เมียของเขาตกใจตาม และด้วยความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว เธอก็ได้ปล่อยโฮออกมา พลางจับตัวเลิศเขย่าอย่างแรงทันที พี่ พี่บอกฉันมานะ มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมพี่ถึงทำหน้าตกใจได้ขนาดนั้น เมียของเลิศ เธอทั้งดึงแล้วก็ทึงเขาอย่างกับคนเสียสติ นี่แสดงว่า เลิศรู้อะไรเกี่ยวกับตัวลูก หรือว่าตัวโจรขึ้นมาหรือไง ถึงได้ทำหน้าเหมือนคนที่ตายแล้วเช่นนี้ พี่ มันมีอะไรเกิดขึ้น พี่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เธอได้ทุบอกเขา และก็ร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจ พี่มีเรื่องจะสารภาพ พี่ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า แต่พี่น่ะ เพิ่งจะสำนึกได้นี่เองว่า สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ในขณะนี้ ก็คงจะเป็นเช่นเดียวกัน กับสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นได้เจอเจอเช่นกัน เขาคงจะขายบ้าน ขายรถ เพื่อหาเงินจำนวนนั้น ให้ได้จนครบ ที่เขาพร้อมที่จะนำเงินสองแสนบาท เอาไปประกันตัวลูกชายของเขา เพื่อให้ลูกของเขาได้รับอิสรภาพ แต่พี่เองนี่แหละ พี่ผิดเอง ที่พี่ไปชิงเอาเงินของเขามา เงินอะไรกันพี่สองแสนบาทนั่นน่ะเงินบุญหล่นทับที่พี่บอกฉันใช่ไหม เมียของเลิศมีสีหน้าตกใจมาก มันไม่เกินไปกว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้เลย ใช่ เงินสองแสนบาทนั่นแหละ มันเป็นเงินของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกว่ากำลังจะไปประกันตัวลูกของเขาออกจากกรงขัง พี่ได้ยินเขาพูดคุยกันทางโทรศัพท์ พี่รู้ทั้งรู้ ว่าเขากำลังเดือดร้อนกำลังลำบากมาก อาจจะถึงขั้นขายบ้านขายรถจนหมดสิ้นเนื้อประดาตัว คงจะเหมือนกับที่เรากำลังประสบกันอยู่ในขณะนี้ ก็คงจะเพื่อช่วยเหลือลูกของเขาออกมาจากกรงขัง แต่พี่น่ะกลับไปชิงเอาเงินจำนวนนั้นมาจากเขาซะ ทำไมพี่เลวขนาดนี้นะ อะไรนะพี่เลิศ ทำไมพี่ทำอย่างนี้ล่ะ ทำไมพี่ไม่บอกฉันสักคำว่าพี่ไปเอาเงินของคนอื่นเขามา พี่รู้ว่าถ้าพี่บอกเธอไป เธอก็คงจะไม่ยอมแต่ถ้าเธอไม่ยอม ชีวิตเราก็คงเป็นแบบเดิมจะต้องจมปลักอยู่กับความจนความยากจนข้นแค้นและเราก็คงไม่ได้ลืมตาอ้าปากอย่างทุกวันนี้ แล้วพี่ก็บอกฉันว่าพี่ได้มาโดยบุญกุศลเนี่ยนะ โธ่ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ทำไมพี่ไม่บอกฉันตั้งแต่แรกพี่เลิศ เมียของเขา เริ่มร้องไห้อีกครั้ง เธอว่าเขา เธอโจมตีความดีงามในหัวใจของเขาอย่างรุนแรง เงินก้อนนั้นน่ะ มันไม่ใช่เงินบุญแล้วล่ะพี่แต่มันเป็นกรรมต่างหากที่หล่นทับเราอยู่น่ะ เงินร้อนเงินร้ายอย่างนั้นน่ะ เงินเขากำลังเดือดร้อน พี่น่ะไปซ้ำเติมเขานะ มันเป็นกรรมนะพี่ เมียของเลิศร้องไห้คร่ำครวญเกลือกกลิ้งอย่างสะอึกสะอื้น โธ่ลูกแม่ แม่ขอโทษ ส่วนเลิศนั้น เขาก็เริ่มได้คิดในตอนนี้ เขาสะอื้นฮักๆไม่ต่างกับเมียเลย พี่คิดน้อยไปหน่อย ตอนนั้นน่ะ พี่ก็แค่อยากให้เราไปจากกรุงเทพ ให้พ้นพ้นจากความยากจนสักที แต่พี่น่ะลืมนึกไป พี่ไม่รู้จริงๆเลย ว่าสักวันเราเองน่ะ คงจะต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้ พี่ไม่รู้จริงๆนะ ว่ากรรมน่ะ มันทำไมถึงได้ตามเราทันรวดเร็วขนาดนี้ เมียของเลิศเงียบไปแล้ว เธอคงร้องไห้ หรือว่าตกใจ เสียใจจนพูดไม่ออกไปเสียแล้ว พี่จะไปช่วยลูก เราต้องมีความหวังสิ พี่รู้ว่าพี่ทำอะไรไม่ดีไว้ แต่ตอนนี้เราคิดถึงเรื่องลูกก่อนเถอะ เราไปช่วยลูกก่อนให้ลูกได้ออกมาก่อน จากนั้น พี่จะหาทางเอาเงินไปคืนเขาเองพี่รู้แล้วล่ะ ว่าความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นน่ะ มันไม่จีรังยั่งยืนเช่นนี้เอง พี่เลิศ ฉันเสียใจจริงๆนะ ที่อุตส่าห์เชื่อใจไว้ใจพี่มาตลอด ทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้ พี่ทำลายเราทำลายครอบครัวด้วยตัวของพี่เอง ถ้าลูกไม่ได้กลับบ้าน ฉันจะไม่ให้อภัยพี่เลย เมียเลิศ จ้องหน้าเลิศเขม็ง ตัดพ้อต่อว่า และแววตาก็เปลี่ยนไป เหมือนเป็นใครคนอื่นไปเสียแล้ว คนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยในชีวิต พี่ขอโทษ มันสายไปแล้วพี่ และคนที่พี่จะขอโทษไม่ใช่ฉัน แต่มันเป็นครอบครัวของผู้หญิงคนนั้นต่างหาก พี่ทำลายความหวังของเขา ตอนนี้ พี่ก็กำลังทำลายความหวังและความฝันของฉันไปด้วย เลิศร้องไห้สะอึกสะอื้น เขารู้แล้ว ณ บัดนี้เองว่า เมื่อกรรมมันย้อนกลับมาเล่นงานเขาและครอบครัวนั้น มันน่ากลัว และมันก็โหดร้ายที่สุดเช่นนี้นี่เอง ไปเอาของของคนอื่นมา ไปทำลายความหวัง แล้วก็ความฝันของคนอื่นมา บทลงโทษของเขา มันจะเป็นเช่นไร เป็นสิ่งที่เลิศรับรู้ แล้วก็ทุกข์ทรมานใจที่สุดแล้วในยามนี้เอง เวลานี้ เงินกองสูงอยู่ตรงหน้าห้าล้านบาทนั้น ไร้ค่าไปเสียแล้ว เขาอยากจะเห็นแต่รอยยิ้มของลูกกับเมีย เขาอยากให้ลูกกลับมาบ้าน แต่ทว่าหนทางกรรม มันจะตัดสินชีวิตของเลิศเช่นไร ให้เขาหันหน้าไปทางไหน เขาไม่สามารถรู้ได้เลยจบแล้วนะคะ คุณผู้ฟังและน้องๆคะค่ะน้องๆเห็นไหมคะ ตัวอย่างนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะ การแสวงหาความสุข บนความทุกข์ ความเดือดร้อนของผู้อื่น เมื่อกรรมนั้นนะคะ ย้อนกลับมาหาคนผู้นั้นเมื่อไหร่ มันทวีคูณแล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้คนผู้นั้น มากมายเหลือเกินนะคะ
ความดีค้ำจุนจากบุญกุศลความชั่วจากบาปทุกคนถ้าตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีพระธรรมกรรมชั่ว แน่นบาปจากตัวเพื่อ